ทางสุดท้ายของการแล้ว มันช่วยเขา ที่ผ่านมาไม่ไม่สำเร็จ ทางนี้คือทางสุดท้าย ได้โปรดเมตตา พวกเรา ด้วย นะคะ
เปิดอาการล่าสุดของคุณกานต์วิภากรค่ะ โอ้โห เธอเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าใจเนี่ยสภาพจิตใจรับไม่ไหวจริงๆค่ะ หลังจากที่ทางด้านของคุณเสกโลโซนักร้องร็อกเกอร์ชื่อดังติดคุก หลายคนเป็นห่วงนะคะ หวั่นเธอจะทรุดหนักค่ะ เพราะว่าร้องไห้ไม่เป็นอันกินอันนอนเลยค่ะผู้ชมคะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ศาลฎีกาได้มีการพิพากษาสั่งจำคุกร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างคุณเสกโลโซหรือว่าเสกสรรศุขพิมายค่ะ จากคดียาเสพติดแล้วก็ขัดขวางการจับกุมรวมถึงมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำนะคะ แล้วก็ศาลก็มีการตัดสินเป็นระยะเวลา สอง ปี สิบสอง เดือน ยี่สิบ วันแน่นอนค่ะว่าทางด้านของเพจ Facebook เสกโลโซเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้โซเชียลรู้สึกเห็นใจนะคะ แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจคุณกานต์ภรรยาของเสกโลโซกันจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคุณกานต์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะออกมาอัปเดตเรื่องราวนะคะ เพราะว่ามันก็เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเนาะ โอ้โห เธอก็ร้องห่มร้องไห้แบบอยู่ไม่ไหวนะคะ ก็มีการออกมาโพสต์อัปเดตหลังจากที่คุณเสกเนี่ยต้องเข้าเรือนจำ โดยมีการโพสต์ผ่าน Facebook ของเธอเองก็คือวิภากรนะคะ กานต์ ศุขพิมายบอกว่าเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเหตุการณ์มากมายที่จะอยู่ในความทรงจำของของเราตลอดไปจนตาย สอง พฤษภาคมเพลง โอ เอ็น เอส หรือว่า One Night Stand นะคะ ของ ที จี Tiger เนี่ยได้มีการขึ้นชาร์ตเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ติด ท็อป ยี่สิบ แม่ดีใจมาก พ่อก็ดีใจมากด้วยเหมือนกัน เรามีความสุขกัน ต่อมาค่ะ วันที่ ห้า พฤษภาคม นิตยสาร The Guitar Max นะคะ ปก ที จี Tiger เนี่ยวาง วางแผงวันแรกเนาะ แล้วก็ออกจำหน่าย ทุกคนในครอบครัวดีใจมากเช่นกัน วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นวันครบรอบวันเกิดของคุณยายแล้วก็น้าเก๋ เจ็ด พฤษภาคมวันครบรอบวันเกิดของแม่กานต์ ขอบคุณทุกคนที่มาเป่าเค้กให้แม่ แม่ยังไม่ได้ลงคลิปนี้เลยว่าจะเก็บเอาไว้ไม่ลง แต่แม่คิดถึงพ่อก็เลยขอลง ยี่สิบ พฤษภาคมวันแห่งความเลวร้ายที่สุดของครอบครัวเรา มีแต่คนใจร้าย มีแต่คนทำร้ายเรา รู้ไหมคะ อะไรสำคัญที่สุดสำหรับกานต์ ครอบครัวเรา ครอบครัวห้าคนของเราไง แล้วก็ต่อมาค่ะ เธอก็บอกว่าย้อนไปตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว เรื่องราวไม่หยุดหย่อน การพลัดพราก การปกป้อง เราและลูกต้องออกไปอยู่ข้างนอกสี่คนอย่างขมขื่น ต่อมาสามีเราก็กลับมาคืนดีเป็นห้าคนเหมือนเดิม ความสุขก็เริ่มเข้ามา ต่อมาเราก็ทะเลาะกับลูก ลูกหนีไปสองคนประมาณหนึ่งปีกว่าแห่งความขมขื่นอย่างแสนสาหัสของแม่ เหลือกันสามคนพ่อแม่ลูก ด้วยความพยายามอย่างตั้งใจแล้วก็ความรักอันบริสุทธิ์ เราคนเดียวนำลูกทั้งสองกลับมาได้สำเร็จภายในหนึ่งปี แบบหนึ่งปีกว่าๆ เป็นห้าคนเหมือนเดิม ความสุขก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กระทั่ง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่สำคัญที่สุดโดนพรากจากไป เหลือสี่คน และเหลือแต่ความเศร้าโศกโศกา ไม่มีรอยยิ้มอีกแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนกว่าคุณพ่อจะกลับมา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาไปเยี่ยมคุณพ่อ คุณพ่อเสกน้ำตาคลอ รู้ไหม ทำให้แม่ซึมเศร้าหนักจนถึงทุกวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเราสัญญากับเขาไว้ว่าจะไปเยี่ยมทุกวัน เพิ่งรู้เมื่อวานว่าเขาให้เยี่ยมแค่วันจันทร์พุธและศุกร์ วันนี้แม่การนอนร้องไห้ทั้งวันเลย คิดถึงพ่อเสกจะเป็นยังไงตาบวมหมดแล้ว ยี่สิบสาม พฤษภาคมการจะไปเยี่ยมเธอแต่เช้านะ ขอโทษที่ไม่เคยดี ขอโทษที่ไม่วิเศษ เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอ ผิดที่ฉันดูแลเธอไม่ได้ เอ่อ พร้อมๆกันก็มีการออกมาไลฟ์สดคุณผู้ชมค่ะ เธอก็เหมือนร้องไห้ตลอดเวลานะคะ นอนร้องไห้ นั่งร้องไห้ไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะคะ ได้แต่ตัดพ้อถึงคุณเสกโลโซตลอดเวลาบอกว่าเธอเองรู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยคุณเสกโลโซได้ แล้วก็วิงวอนอยากจะให้สังคมเข้าใจว่าคุณเสกเนี่ยเป็นผู้ป่วยไบโพล่าไม่ใช่อาชญากร ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็นทางสุดท้ายของการละต้องช่วยเขา เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สำเร็จ ทางนี้คือทางสุดท้ายได้โปรดเมตตาพวกเรา ซึ่งเธอก็จะมีการเพ้อแล้วก็พูดถึงคุณเสกตลอดเวลาประกอบการร้องไห้รู้สึกเสียอกเสียใจที่ไม่สามารถช่วยสามีได้นะคะ แล้วก็แฟนคลับหลายคนที่ได้เข้าไปดูเนี่ยรู้สึกว่าเห็นใจแล้วอดเป็นห่วงเธอไม่ได้จริงๆ มันเป็น เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นการไลฟ์สดที่บีบหัวใจของคนเป็นภรรยา แล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับอย่างมากเหมือนกันนะคะ หลายคนเข้ามาส่งกำลังใจแสดงความเป็นห่วงอย่างมากให้กับเธอค่ะ บางคนบอกว่าขอให้พี่การเข้มแข็งนะคะ สู้ๆนะคะพี่ เข้มแข็งนะคะพี่การไปเยี่ยมเฮียบ่อยๆ เจอกันให้หายคิดถึงอดทนรออีกไม่นาน ก็ต้องได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันให้กำลังใจกันนะคะ สู้ๆทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นกำลังใจให้คุณการแล้วก็ครอบครัวก้าวผ่านไปอย่างมีสติค่ะ บางคนก็บอกนะคะว่าเข้มแข็งอดทนแล้วก็เป็นแม่ที่ดี เป็นเมียที่ดีแบบนี้ตลอดไป ขอให้คุณการเนี่ยผ่านจุดที่แบบจุดเนี้ย จุดที่แฟนคลับทุกคนอ่ะรอคอยคุณเสกกลับมาพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณการและครอบครัว ก้าวผ่านไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็ก้าวไปด้วยใจอันแข็งแกร่งค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าอาการของเธอเนี่ยหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆนะคะหวั่นว่าเธอจะเป็นอะไรไปกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็กังวลเพราะเธอเป็นซึมเศร้าด้วยเอาเป็นว่าก็ต้องขอส่งกำลังใจค่ะแล้วก็เรียกได้ว่า คือหลายๆคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะเลยมาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจแล้วก็อยากเรียกได้ว่าไงอะช่วยช่วยเรียกได้ว่าคอยดูคอย support เธอค่ะแล้วก็ตอนนี้คือเหมือนอะไรอะไรมันก็ยังใหม่อยู่นะคะคุณเสกก็เพิ่งเข้าไปในเรือนจำเธอเองก็ยังคงรับไม่ได้เรื่องนี้จริงๆค่ะ
หนักขึ้นเรื่อยๆ คำพูดของเขามันคือตัวเขาเองที่ ที่โดน ทำให้คนที่อยู่ข้างนอก หวังว่าจะเป็นสุดท้ายจริงๆ ขอบคุณค่ะ แล้วเมื่อวานกันก็ไปเยี่ยมเขา เขาคือหมีโคอาล่า เพราะเขาชอบนอนหลับทั้งวันเลย มันก็จะเรียกเขาว่าหมีโคอาล่า แล้วเอาเข้าไปไม่ได้
สวัสดีค่ะ
อันนี้เก็บไป โอ้ เขาก็เป็นไบโพล่าด้วย ไม่เห็นมีนักโทษคนไหน ที่ทุกคนที่ทุกคนลงประชามติว่าไม่ควรเข้าเรือนจำก็มีคนนี้คนเดียว ทางสุดท้ายของการแล้ว ช่วยเขา ที่ผ่านมาไม่ไม่สำเร็จ ทางนี้คือทางสุดท้าย ได้โปรดเมตตา พวกเรา ด้วย นะคะ เดี๋ยวเก้าโมงก็จะรอหมุนไป หา พี่เสก กินเงาะ กินนมร้อนแล้วก็กินขนม แล้วก็จะได้กินยา จะต้องเป็นอย่างนี้ อีกนานเท่าไหร่ ต้องเป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ